สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดเขาตะเครานะครับ
เชิญพระโยมปิดทองก็จอดรถเลยจ้ะดอกไม้ด้วยสองมือนะเชิญจ้ะ
ครับ จะพาทุกคนนะครับมา ปิดทอง หลวงพ่อทองครับ วัดเขาตะเครานะครับ เราไปทางนี้กันดีกว่าครับเริ่มมาจากด้านนี้เลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ของวัดเขาตะเครานะครับ
ทีนี้เจอหลวงพ่อยัง
นี่ครับ
หลวงพ่อก่อน
โดย รอบๆเลยนะครับทั่วไปเลยนะครับก็จะ
เข้ามา
นี่เลยครับ
เดี๋ยวพาลูกพาหลานไปแปะระฆังกัน
บรรยากาศ ก็
ไปบูชาหลวงพ่อก่อน
ช่วงนี้ก็ อากาศดีครับไปวัดไหนก็ไม่ร้อนครับอากาศครึ้มๆมาตรงนี้ก็จะมี
เดี๋ยวเราแปะระฆัง
ตรงนี้ก็บูเป็นจะเป็นเสานี่ครับ สถานที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ เข้ามาด้านในกันเลยดีกว่าครับนะครับผมจะพา ทุกคนนะครับเข้ามาด้านใน ของวัดเขาตะเครานะครับก็จะมี จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองครับสถานที่ ทำบุญ ถวายสังฆทาน นี่ครับ คาถาบูชาหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราครับ ตำบลบางทกอำเภอบ้านแหลมครับจังหวัดเพชรบุรี นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายวีดีโอนะครับ นี่ครับ เมื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จเรียบร้อยก็ นำแผ่นทองครับปิด ขอพรหลวงพ่อทองนี่ครับ ตรงด้านนี้เลยนะครับ โอ้ ส่วนวัตถุมงคลก็มีเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ รูปภาพ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ยัง ได้ สละทองงูนี่ครับ เป็นรูปภาพเก่าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ นี่ครับ นี่ก็คือ โอ้นี่ครับเริ่มกันเลยนะครับนี่ครับกี่นิ้วก็ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็น ของหลวงพ่อทองนะครับราคา เจ็ดพัน นะครับ นี่ครับ ส่วนองค์ยืนเป็นหลวงพ่อ น่าจะเป็น สองพันสอง ครับ ด้านล่างนี้ก็ เจ็ดพัน นะครับ นี่ครับตรงนี้พร้อมตู้นะครับทุกคนครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราเพชรบุรี หมื่นสองพันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ๊ะเป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ สี่พันสองครับ ครับ ก็ ราคาเดียวกันนะครับ
เชิญญาติโยมครับเชิญด้านในจ้ะดอกไม้ธูปทองอยู่ด้านในนะ
หมื่นสองนะครับ นี่ก็ พร้อมกรอบเลยนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับหมื่นห้านะครับทุกคนครับ หมื่นห้า อันนี้ ก็หมื่นห้าเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราเพชรบุรีครับ ส่วนตรงนี้ก็ หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไร ส่วนด้านบนก็จะ สี่พันนะครับ สี่พัน นี่ก็ราคาเดียวกันครับ เป็น หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานี่แปดพันเก้าร้อยครับ ถ้าเป็นพร้อมตู้ก็ราคาเดียวกันนะครับ ส่วนองค์ยืนข้างๆนี้ก็ สองพันสองนะครับ พร้อมตู้ พิมพ์สีนี้ครับ หมื่นหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นถ้วน องค์ใหญ่ครับทุกคนครับหมื่นห้านะครับ ถ้าเป็นองค์เล็ก นี่ครับ สามพันห้า ตรงนี้ก็ หมื่นห้านะครับ จะราคาเดียวกันหมดเลยนี่ครับหมื่นห้า ส่วนด้านบนด้านบนตรงนี้ก็จะเล็กลงมาครับ หกพันห้าครับ รูปภาพนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมทำราคาให้ครับ หกพันห้า ห้าพันครับนี่ครับ
เชิญญาติโยมปิดทองก็จอดได้เลยจ้ะหลวงพ่อทองด้านหลังได้เลยจ้ะ
พร้อมกรอบพร้อมตู้เลยนะครับนี่ครับ
ดอกไม้ธูปทองอยู่ด้านในนะเชิญเลย
อันนี้ไม่ได้ ไม่มีตู้นะครับไม่ได้ใส่กรอบตู้ก็เจ็ดพันห้า อันนี้ก็สองพันเก้านะครับแต่ขนาดนี้ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ครับกี่นิ้วผมไม่แน่ใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็สองพันเก้านะครับราคาเดียวกัน ครับทุกคนครับ ส่วนตรงนี้ก็ห้าพันครับด้านบน ด้านบนสุด หลวงพ่อทองวัดเขานะครับสองพันห้านะครับนี่ครับ นี่สองพันห้า ตามสีตามเนื้อนะครับทุกคนครับนี่ นี่ก็พันห้านะครับ นี่ครับ พันห้า สี่พันห้าครับด้านบนโอ้ฐานบัวนะครับ นี่ก็สองพันห้านะครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะสองพัน ตรงนี้ก็สามพันห้าหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานะครับ จังหวัดเพชรบุรี สี่พันห้าครับ พร้อมกรอบ ครับ พ่อครับรูป บูชาเท่าไหร่ครับ
อะไรอะไร
รูปภาพนี่แหละครับ
รูปภาพนี้ห้าร้อยหมดเลย
ครับครับผมราคาห้าร้อยหมดเลยนะครับ
อ่า
จะถ่าย นี่ครับรูปภาพครับจะมีอ่า หลายแบบหลายรูปนะครับ ของหลวงพ่อทอง
อ่า
วัดเขาตะเครานะครับ ด้านหลัง ห้าร้อยหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาชมวัตถุมงคลตรงนี้อีกนะครับ อาจจะมี แบบไหนราคาเท่าไหร่โอ้นี่ครับ ตัวนี้ก็สามร้อยนะครับ ทุกคน ครับ ร้อยห้าสิบก็มีนะครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ อันนี้สี่ร้อยนะครับ ทุกคน ครับสี่ร้อย สี่ร้อยบาท นี่ครับ สองร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยก็มี นี่ครับเป็นหลวงพ่อทองนะครับนี่ สองร้อยห้าสิบครับ สามสี่สีเลยครับนี่ครับลงยาเรียบร้อย สองร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมด้านล่างกันดีกว่าครับด้านล่างนี้ก็มีครับ เป็นล็อกเก็ตหิน หลวงพ่อทองครับหนึ่งร้อยบาทครับเป็นล็อกเก็ตเล็กๆนะครับ ที่ระลึก แปดสิบปี นี่ครับหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานี่ครับนี่ เหรียญนี้นะครับนี่ครับร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยก็ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครางานปี สองห้าห้าห้านี่ครับก็จะมี สามสี่สี่นี่เลยครับนี่นะครับด้านใน นี่ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราตรงนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนลงยาก็จะ ร้อยห้าสิบครับจะมีอยู่ สี่ห้าสีเลยครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อห้าพี่น้องครับอืม นี่ครับ ลุงคงกระพันชาติคงกระพันความดี หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท ห้าพี่น้องครับ รุ่นห้าพี่น้อง นี่อีกนะครับ ส่วนตรงนี้ร้อยร้อยห้าสิบครับ อาจจะเหมือนกันนะครับ รุ่นห้าพี่น้องเหมือนกันครับ นี่ก็หลวงพ่อทองร้อยห้าสิบนะครับ ปี สองห้าห้าห้านี่ ถ้าเล็กลงมานี่ครับห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็จะมี สามลงยาครับ ประมาณกี่สีเอ่ย หลายสีอยู่นะครับทุกคน อันนี้รุ่นกตัญญู ห้าสิบบาทเหมือนกันครับเป็นองค์เล็กๆนะครับทุกคน องค์เล็กๆครับ ราชาภิเษก หลวงพ่อทองอันนี้ หนึ่งร้อยครับนี่ครับ หลวงพ่อทองรุ่นสิบสองราศีฉลองวิหาร ฉลองวิหารขาวสองร้อยห้าสิบครับ ก็จะมี ลงยาด้วยหลายสีเลยนะครับทุกคนครับ นี่ก็ หลวงพ่อทองฉลองวิหารเหมือนกันครับร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสองร้อยก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ครับสองร้อยก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับถ้าร้อยห้าสิบก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ฉลองวิหารเหมือนกัน อันนี้ ก็ฉลองวิหารเหมือนกันครับหนึ่งร้อยครับ นี่ รุ่นรัตนบารมีรุ่นหนึ่งโอ้โหนี่ครับทุกคน ร้อยห้าสิบบาทครับ นี้ นี่ก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน รุ่นมังกรทอง สองศูนย์สองสี่น่าจะใช่นะครับนี่ นี่ครับร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญงานประจำปีสองห้าหกสี่ หนึ่งร้อยบาทครับ เหรียญ เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อย เหรียญอะไร วชิราลงกรณ์ ใช่ไหมเอ่ย เจ็ดร้อยนะครับ นี่ก็หกร้อยเหมือนกันครับเหรียญรุ่นเดียวกัน สมเด็จ สมมงคล หนึ่งร้อยบาทนะครับ สมเด็จทองสุขสองร้อยบาทนะครับครับ สมเด็จเนื้อ เนื้อหอมสามร้อยครับนี่ครับ สมเด็จ สะดุ้งกับ รุ่นเพชรน้ำหนึ่งครับสองร้อยครับ อันนี้ก็องค์ใหญ่นะครับ ห้าร้อยนะครับ องค์ใหญ่ อันนี้องค์เล็กครับ สองร้อย นี่อีกเนื้อหนึ่งนะครับ อีกเนื้อหนึ่งก็ห้าร้อยนะครับ สร้างวิหารหลวงพ่อทอง รุ่น น้ำหนึ่ง นี่สมเด็จสะดุ้งกับทองปิวครับห้าร้อยนี่ครับ ก็จะมี หลายรุ่นนะครับ นี่หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับ ทุกคน นี่ครับ อีกสองร้อย สมเด็จสามพี่น้องรุ่น วชิระมงคลนะถ้าจะ
อันนี้พศห้าสิบเจ็ดสร้างวิหาร เนี่ยสร้างวิหารหลังหลัง
นี่ครับ อ๋อ สร้างวิหารใช่ปะครับ
พศ
อ๋อ
ตอนนี้ที่อะไรหกสิบแปด ก็สิบสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วครับ อ๋อ ครับผม
ทำทำทำชุดเดียว ไม่แล้วไม่ไม่ได้ทำทำ ไม่ได้ทำเพิ่ม
ลูก ลูกอมทองไหลลูกละสองพัน นี่ครับ ก็คือทำ ทำ ทำหมดแล้วก็หมดเลย ครับ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบครับ เป็นโซนองค์เล็กๆนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็หนึ่งร้อย จะมีหลายราคานะครับ นี่ นี่ครับ ทุกคน สามร้อยห้าสิบครับ เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ขึ้นคอได้เลยครับ แหวน นี่ครับ แหวนเก้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งหน้ารถครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้ก็สามร้อยเจ็ดสิบครับ ทุกคนครับ สี่ร้อยก็จะอมใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ นี่ก็เล็กๆครับ เล็กๆกระทัดรัดก็ หลวงพ่อทองเหมือนกันครับ สามร้อยเก้าสิบนะครับ นี่องค์ใหญ่ก็แปดร้อยเก้าสิบเก้าครับ นี่ครับ ก็ถือว่าทำได้สวยงามครับทุกคน ก็ อ๋อ เหมือนกันครับ เหมือนอย่างเมื่อกี้นี้แหละครับ ผมจะ ร้อยห้าสิบ ตะกรุดครับ ตะกรุด ร้อยห้าสิบนะครับทุกคน เบี้ยแก้ โอ้ เบี้ยแก้ก็มีครับนี่ครับ เบี้ยแก้ก็ร้อยห้าสิบครับ นี่ นี่ครับ ร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้ก็ รุ่นพิเศษ ด้านล่างครับ หนึ่งร้อยครับ หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครารุ่นพิเศษ เหรียญที่ระลึก สองร้อยห้าสิบปี นี่ครับ หนึ่งร้อย อันนี้ก็สามร้อยนะครับ สามร้อยก็จะเป็น ลงยาครับ เป็นสีคล้ายๆสีธงชาตินะครับ นะครับ เขาจะมีมากมายครับลงยาก็มีหลายสีนะครับทุกคน ห้าสิบบาทครับเป็นองค์เล็กๆนะครับ นี่ครับ รุ่นกตัญญูนะครับ สร้างวิหารหลวงพ่อทอง ห้าสิบบาทนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับนี่ หนึ่งร้อยก็ลงยาด้วยนะครับมีหลายสีเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยันห้าแถว ตรงนี้ครับเลนตรงนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับยันห้าแถว ลงยาเหมือนกันนะครับทุกคน สองร้อยห้าสิบปีสองห้าห้าเจ็ดหลวงพ่อทองหนึ่งร้อยบาท ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับลงยาหนึ่งร้อยบาทนี่คือไม่ได้ลงยานะครับ ถ้าลงยาก็ ร้อยห้าสิบครับ ครับ เหรียญเงิน สะดุ้งกับ หนึ่งร้อยครับ พ่อทองนี่ครับ ก็จะมีมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ห้าพี่น้องก็มีนะครับเหรียญห้าพี่น้องนี่ครับ ก็ร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่าราคาก็ สามารถมาเช่าบูชากันได้ที่วัดเลยนะครับ ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากเลยครับ